Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็ ตอนนี้ อยู่อำเภอวังยางนะครับในบ้านสจ.ทักษิณนะครับ <coughs> ย้ายตัวฮิตาชินะครับ ย้ายเจ้า Hitachi EX30 นะครับผม รถเก่าแล้วนะครับ ตามสภาพครับ ล้อยาง <laughs> ล้อหย่อน บอกเท่าแก่เอาจระบีมาให้อยู่ นะครับ ก็เหมือนเดิมครับขุด แท่นโซลาร์เซลล์แล้วก็ แทงประปานะครับ คิดสภาพตอนเขาเอามาแล้วจะเขาเอามายังไงไม่รู้นะ จะเข้าได้ ตรงนี้ โซลาร์เซลล์3จุดนะครับ ก็ตรงนู้นนะครับ แทงประปานะครับ แทงน้ำนะครับ ขออนุญาต กินก่อน เพื่อความสดชื่นตอนเช้า ไป เรา ทำงานกันดีกว่าครับ มันได้เวลาแล้ว ใส่โคแบตนะครับ ไม่อยู่ ไม่อยู่ซะแล้ว ชิบ งอกแล้วไง มีแต่เบอร์10เบอร์12ไปไหนหมด งอกแล้วไม่ได้เอามาเลยเอ้า ไม่ได้เอามาอีก ยังไงเนาะ ได้ไหมเนี่ย12สตาร์ทกุญแจเขายังไม่ได้ให้มาเลยครับ กุญแจมอเตอร์ไซค์ผมนี่แหละ นี่ กุญแจผี <laughs> ไม่นอนเหรอ
ไปจริงจริงจริง
ไม่นอนเหรอ
ยังพี่ยังไม่ให้นอน
นี่บ้านก็มี
เดี๋ยวนอนหลังนี้
นะเลือกอีก
หลังนี้ไม่ได้หรอก หลังนี้มันโล่งเกิน
ยัง นี่ครับพี่นั่งครับเช็ดแล้วนะครับ ฮะ นู่นนู่นนู่นต้นนั่นนู่น
โอ้ รุ่นนี้ไม่อยากถากมันเลย เห็นไงเพิ่นเว้ย
ขูดจนหัว
ไม่อยากถากเลยบอกโจ๊กว่าเขาได้เลยนั่นบอกโจ๊กก็ยังยัดได้ย่านนะ
ขูดแบบบ่มีสั้นออกเลยอ่ะ
กือกือฟังเสียงมันปวดฟันเขียนฟันอ่ะ
เสร็จแล้วนะครับจะกลับบ้านแล้วครับ เหลือบ่อใหญ่นะครับ นี่ก็ทำจนเครื่องร้อนจัดเลย ถังน้ำมัน อันนี้แม่นถังยังไงเสียง ถังยังตัวนี้ ของเฮาบ่
แม่น
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเติม ถึง อ้าว ความจำเต็มซะแล้ว เลิกงานแล้วครับ